สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับมีประเด็นที่เรียกว่าร้อนแรงนะครับแล้วก็พลิกนะเรียกว่าเป็นคดีที่ หลายคนเนี่ยจับตามองผมเนี่ยเคยทำคลิปนะครับเกี่ยวกับคดีเนี่ย เอาไว้แล้วนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าศึกษานะครับมากๆก็คือคดีของลุงวิศวะ นะ ปรากฏว่าวันนี้นะครับศาลฎีกาเนี่ยสั่งจำคุกลุงวิศวะสามปีสี่เดือนคดียิงเด็กนักเรียนตายนะครับแต่โทษเนี่ยให้รอลงอาญานะครับก็คือไม่ต้องติดคุกพูดภาษาชาวบ้านก็คือรอดนะครับนะเคสนี้ก็คือรอด สืบเนื่องมาจากนะครับศาลฎีกาสั่งจำคุกลุงวิศวะสามปีสี่เดือนยิงนักเรียนตายแต่ศาลท่านปราณีโทษจำให้รอลงอาญาสามปีคุมประพฤติสองปี บำเพ็ญประโยชน์สามสิบชั่วโมงชี้เป็นการป้องกันตัวมูลเหตุของคดีเนี่ยก็เริ่มจากกลุ่มผู้ตายด้วยเรียกว่ากลุ่มผู้ตายเนี่ยแหละมีส่วนทำให้เกิดคดีความขึ้นมา ในวันนี้เองนะครับเวลา สิบนาฬิกาที่ศาลจังหวัดชลบุรีได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีฆ่าผู้อื่นหมายเลขแดงที่ สามห้าสี่สี่ทับสองห้าหกหนึ่ง ที่พนักงานอัยการจังหวัดชลบุรีและนางสาวมณีพร ผึ่งผายโจทก์ร่วม เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพโภชนะสมบูรณ์หรือลุงวิศวะอายุห้าสิบหกปีเป็นจำเลยในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควรโดยอัยการโจทก์นำคดีมายื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่สี่เดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ สรุปว่าเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบนายสุเทพจำเลยเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงนายนวพลหรือปอนนักเรียนชั้นม สี่ ที่หน้าอกจำนวนหนึ่งนัดจนถึงแก่ความตายเหตุเกิดบริเวณแยกโคกใหญ่ ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีชั้นพิจารณานายสุเทพจำเลยให้การรับสารภาพเฉพาะความผิดฐานพาอาวุธปืนเท่านั้น ส่วนความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาให้การปฏิเสธ สู้คดีอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวคดีนี้ศาลจังหวัดชลบุรีมีคำพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดฐานพาอาวุธปืนและฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามฟ้อง ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาจำคุกสิบห้าปีลดโทษให้หนึ่งในสามคงจำคุกสิบปีฐานพาอาวุธปืนปรับ สี่พัน บาทลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงปรับ สองพัน บาทรวมจำคุกสิบปีปรับ สองพัน บาทยกคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ของผู้ร้องให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวนเงิน สามแสนสี่หมื่น บาท พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับแต่วันยื่นคำร้องขอเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่ผู้ร้อง โจทก์และจำเลย อุทธรณ์ต่อมาศาลฎีกาตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือแล้ว เห็นว่ามูลเหตุคดีเริ่มต้น เมื่อพวกของผู้ตายจอดรถตู้ซ้อนคันกับรถยนต์ของจำเลย โดยไม่ได้สนใจว่า รถยนต์ของจำเลยที่จอดริมฟุตบาทจะออกไปได้หรือไม่ เมื่อภรรยาจำเลยแจ้งให้ทราบว่ารถยนต์ของจำเลยกำลังจะออก แต่พวกของผู้ตายไม่ขยับให้ กลับบอกให้รอก่อน ซึ่งเป็นการจอดซ้อนคัน ขวางทางออกถนนของรถยนต์คันอื่น ทั้งไม่ยอมรีบขยับรถ ให้รถคันที่ตนจอดขวางอยู่ออกไปได้ มิใช่เรื่องที่คนทั่วไปกระทำกัน เหตุการณ์เช่นนี้ คนทั่วไปไม่ว่าใครก็ตามพบเจอ ย่อมต้องรู้สึกโกรธเป็นธรรมดา จำเลยจึงกล่าวถ้อยคำหยาบคาย หลายครั้ง แต่มีเพียงถ้อยคำเดียวที่พวกของผู้ตายได้ยิน ก่อนที่จะพากันขึ้นรถตู้ไป ส่วนถ้อยคำหยาบคายอื่นๆ จำเลยกล่าวในรถยนต์ของตนเอง ไม่น่าเชื่อว่าจะทำให้พวกของผู้ตายรู้สึกว่าจะต้องเอาเรื่องกับจำเลย ทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพียงแต่ทำให้จำเลยเสียเวลาไปบ้างเล็กน้อย จึงไม่ใช่เรื่องใหญ่โตถึงขนาดต้องฆ่ากัน เชื่อได้ว่า ในขณะที่รถยนต์ของทั้งสองฝ่ายเคลื่อนออกจากบริเวณหน้าร้านขายอาหารทะเลแห้ง ทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีความคิดที่จะเอาเรื่อง เพราะเหตุจากการมีปากเสียงกัน ส่วนเหตุการณ์ระหว่างทางตั้งแต่รถยนต์ของทั้งสองฝ่ายออกจากร้านขายอาหารทะเลแห้ง จนถึงเวลาก่อนจะถึงแยกโคกใหญ่ พวกของผู้ตายเพียงแต่เปิดไฟสูงใส่จำเลย ไม่ได้ขับแข่ง ไม่ได้ขับแซงหรือปาดหน้า ทางที่อยู่ในวิสัยที่สามารถกระทำได้โดยง่าย ส่วนพฤติการภายในรถฝ่ายจำเลย แสดงให้เห็นว่าภายหลังจากออกจากหน้าร้านขายอาหารทะเลแห้งไม่นาน จำเลยและภรรยาต่างระงับความโกรธได้ และเกรงว่าจะถูกฝ่ายผู้ตายทำร้าย จึงได้มีความคิดที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าพนักงานตำรวจหรือบุคคลอื่น นะตัวนี้สำคัญนะครับ เมื่อรถยนต์ของทั้งสองฝ่ายไปถึงแยกโคกใหญ่ จำเลยไม่ได้ขับรถปาดหน้ารถของพวกผู้ตาย เพื่อไปจอดรถที่ริมฟุตบาท และมิได้มีพฤติกรรมยั่วยุให้คนในกลุ่มผู้ตายมาวิวาทต่อสู้กันอีก เมื่อมีคนในกลุ่มของผู้ตายหลายคน อยู่ล้อมรอบรถของจำเลย ผู้ตายก็มุดศีรษะเข้ามาในรถยนต์ พูดด้วยน้ำเสียงกาดเกรี้ยวว่า หลายครั้ง และมีความเป็นไปได้สูงที่ผู้ตายจะเข้ามาทำร้ายจำเลย ในช่วงเวลาอีกไม่นาน ขณะเดียวกัน จำเลยยังถูกพวกของผู้ตายชกต่อยจากทางด้านหลัง ย่อมถือได้ว่ามีอันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย และเป็นพยานอันตรายที่ใกล้จะเกิดขึ้นแก่ชีวิตและร่างกายของจำเลย ประกอบกับจำเลยนั่งอยู่ที่นั่งคนขับ อันเป็นการอยู่ในที่จำกัด และเคลื่อนไหวตัวได้ยาก การที่จำเลยใช้อาวุธปืนยิงออกไป จึงเป็นทางเดียวที่จะทำให้จำเลยพ้นจากการถูกทำร้าย โดยผู้ตายและพวก ถือได้ว่าการกระทำของจำเลยเป็นการกระทำเพื่อป้องกันตนให้พ้นภัยอันตรายที่เกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายและเป็นพยานอันตรายที่ใกล้จะถึงแต่เมื่อจำเลยเห็นอยู่แล้วว่าผู้ตายและพวกไม่มีอาวุธ หากจำเลยเพียงนำอาวุธออกมาขู่ว่าจะยิงหรือยิงออกไปโดยไม่จำเป็นต้องให้ถูกผู้ตาย หรือยิงไปที่อวัยวะอื่นที่ไม่สำคัญของผู้ตายก็ย่อมเพียงพอที่จะยับยั้งมิให้ผู้ตายและพวกเข้ามาทำร้ายได้แล้ว แต่จำเลยกลับใช้อาวุธปืนยิงไปที่หน้าอกซ้ายของผู้ตายแม้ยิงเพียงนัดเดียวแต่ก็ไม่เป็นการได้สัดส่วนกับพยานอันตรายที่เกิดขึ้นหรืออาจเกิดขึ้นกับจำเลยการกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยป้องกันตัวเกินสมควรแก่เหตุศาลฎีกาจึงพิพากษา แก้เป็นว่าฐานฆ่าผู้อื่นโดยป้องกันเกินสมควรแก่เหตุจำคุกห้าปีลดโทษให้หนึ่งในสามคงจำคุกสามปีสี่เดือน เมื่อรวมกับความผิดในความผิดฐานพาอาวุธปืน แล้วรวมจำคุกสามปีสี่เดือนและปรับ สองพัน บาทตรงนี้สำคัญนะครับ โดยเหตุคดีนี้เกิดจากฝ่ายผู้ตายจอดรถยนต์ขวางทางรถยนต์ของจำเลย จนเหตุการณ์ลุกลามบานปลายอันเป็นความผิดของผู้ตายด้วยส่วนหนึ่ง ทั้งนี้ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยต้องโทษจำคุกมาก่อนการรอการลงโทษให้แก่จำเลยน่าจะเป็นประโยชน์แก่จำเลยและสังคมส่วนรวมมากกว่า การลงโทษจำคุกไปเสียทีเดียวโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้สามปี คุมประพฤติสองปีรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุกสามเดือน ให้จำเลยเข้ารับการฝึกอบรมที่เกี่ยวกับการระงับควบคุมอารมณ์ที่เกิดจากการใช้รถและถนนและให้ทำกิจกรรมบริการสังคมหรือสาธารณประโยชน์ที่มีกำหนดสามสิบชั่วโมง ก็จบลงไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคำพิพากษานะครับของลุงวิศวะนะ ผมเนี่ยรู้สึกว่า แปลกใจนะครับครั้งแรกที่ได้ยินข่าวเนี่ยผมได้รับข่าวจากคุณแหลมนะซึ่งท่านก็ส่งข้อความให้ผมดูนะครับว่าคดีเนี่ยตัดสินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทันทีที่ได้อ่านเนี่ยรู้สึกว่าแปลกประหลาดใจนะต้องบอกว่าประหลาดใจมากๆนะครับโดยในส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าคดีเนี่ยมีความมีความน่าสนใจนะต้องเรียกว่ามีความน่าสนใจมากๆนะคนที่กระทำความผิดนะศาลท่านก็ตัดสินไปตามผิดจริงๆโดยทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็ต้องขอประทานอภัยนะครับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตหรือว่าครอบครัวของลุงวิศวะนะครับในการที่ผมเอามาพูดคุยแล้วก็เล่าต่อเนี่ยถือว่าเป็น case study นะครับหรือว่าเป็น กรณีศึกษา นะที่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับน่าสนใจทีเดียวนะ ผมจะไม่พูดขยายความใดๆต่อนะครับเพียงแต่ว่านำข้อมูลนี้มาส่งต่อให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยได้รับทราบกัน นะก็เดี๋ยวลองนะครับมาไล่ดูในคอมเมนต์ว่าเป็นอย่างไร นะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ